ออกจากสายไฟนักเรียนโดนสายไฟครับ มาเอาไอ้นี่มา เรียนติดแล้ว นี่ผูกด้วยเงื่อน ตะกรุดเบ็ด เพื่ออะไรนักเรียน ใครรู้บ้าง
เพื่อที่มันจะไม่หลุด
ถูกต้องครับ เอาสักสองทบ
ดึงแล้วมันดึงไม่ได้
น้ำลายเก่า
น้ำมันจะเติมเลย
เรียนหลบคุณหน่อย ใส่เนี่ย ไฟนี้
ไป
เดี๋ยวนักเรียนคอยดูนะเนี่ยเผื่อมันปลิวมาใส่นะครับ มันแตกนะไปแบตเตอรี่ที่ใครครับ มาไหมครูครับนักเรียน เดินออกจากสายไฟครับห่างจากสายไฟครับ
ระวังระวังเพื่อนเพื่อนระวังติดไปแล้ว
ห่างจากสายไฟ
เนี่ยกล้องตั้งนี้ได้ ไปสายนักเรียนไปครับ เอาเลยเลย กล้องปากสี นี่มาเรียนตรงนี้ดิ ตรงหน้ากูเนี่ยหน้ากระดานนอนออกไปจุดระเบิดที่มาเลยสี่
จุดระเบิดเท่าที่กำบังจุดระเบิดเท่าที่กำบังจุดระเบิดเท่าที่กำบัง
มันที่มา นับ1 2 3นะ
ครับ
ขึ้นมา
1 2 3
ลุกเข้ามาเนี่ย
เอาอีกสักที
ง่ายง่าย
ยังไม่ทันได้